สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์ Sam Sees Gold ครับ ผมแซมครับ วันนี้วันศุกร์ที่ 4 กรกฎาคม ซึ่งเป็นวันสำคัญนะครับ เราจะมาเจาะลึกตลาดทองคำที่กำลังร้อนระอุ ชนิดที่ว่าครบเครื่องทั้งข่าวใหญ่ที่กำลังขับเคลื่อนตลาด และสัญญาณเทคนิคจากกราฟที่น่าจับตาแบบสุดๆครับ เปิดประเด็นกันที่ภาพใหญ่ก่อนเลยนะครับ ตอนนี้ทองคำกำลังถูกลากเข้าสู่สมรภูมิรบ ระหว่าง 2 ปัจจัยยักษ์ใหญ่เลยก็ว่าได้ ปัจจัยแรกที่กำลังกดดันทองคำอย่างหนักหน่วง ผมขอเรียกว่าพญาอินทรีคืนชีพ นั่นก็คือการแข็งค่าของเงินดอลลาร์สหรัฐครับ เหตุผลหลักมาจากตัวเลขการจ้างงานของสหรัฐที่ประกาศออกมา แข็งแกร่งเกินคาดไปมาก ตลาดเลยตีความทันทีว่า แบบนี้ธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดคงไม่รีบลดดอกเบี้ยแน่ๆ ความคิดนี้เองที่ส่งให้เงินดอลลาร์แข็งค่าขึ้นมาทันที และเมื่อดอลลาร์แข็ง ทองคำที่ซื้อขายกันเป็นดอลลาร์ก็เลยดูแพงขึ้นในสายตาของนักลงทุนทั่วโลก ความน่าสนใจก็ลดน้อยลงเป็นธรรมดาครับ แต่อีกด้านหนึ่งเราก็มีปัจจัยหนุนที่เปรียบเสมือน โล่กำบังให้กับทองคำอยู่ นั่นก็คือความตึงเครียดในตะวันออกกลางที่ยังไม่จบสิ้น ความไม่แน่นอนตรงนี้ทำให้นักลงทุนยังคงมองทองคำเป็นสินทรัพย์ปลอดภัย หรือ Safe Haven อยู่เสมอครับ เหมือนกับว่าต่อให้มีแดดออก แต่ถ้าเห็นเมฆพายุตั้งเค้ามาไกลๆ การมีหลุมหลบภัยเตรียมไว้ก็ย่อมอุ่นใจกว่าครับ และอีกหนึ่งประเด็นสำคัญที่ทุกคนต้องทราบในวันนี้ก็คือ วันนี้เป็นวันชาติสหรัฐหรือ Independence Day ครับ นั่นหมายความว่าตลาดการเงินและตลาดสินค้าโภคภัณฑ์ของสหรัฐปิดทำการในวันนี้ ผลกระทบคืออะไร ก็คือสภาพคล่องหรือปริมาณการซื้อขายในตลาดโลกจะเบาบางลงอย่างมากครับ อาจจะทำให้ราคาทองคำไม่ผันผวนรุนแรง หรือที่เราเรียกกันว่า ตลาดไซด์เวย์พอผู้เล่นรายใหญ่จากฝั่งอเมริกาหยุดพักผ่อนกัน ดังนั้นการเคลื่อนไหวของราคาที่เราเห็นในวันนี้ จะมาจากตลาดฝั่งยุโรปและเอเชียเป็นหลัก ซึ่งราคาทองคำในบ้านเราก็จะอ้างอิงจากราคาปิดล่าสุด และค่าเงินบาทเป็นสำคัญครับ เอาละครับ พอเข้าใจภาพรวมตลาดในวันหยุดของสหรัฐแล้ว เรามาส่องกล้องดูกราฟทางเทคนิคที่ส่งมาให้กันบ้างดีกว่าครับ นี่คือส่วนที่น่าตื่นเต้นที่สุด ตอนนี้กราฟราคาทองคำกำลังฟอร์มตัวในรูปแบบที่คลาสสิกและน่าสนใจมากๆเลย นั่นคือรูปแบบธงสามเหลี่ยมหรือ pennant สังเกตเห็นไหมครับว่า ราคาเริ่มบีบตัวเข้าหากันในกรอบสามเหลี่ยมที่แคบลงเรื่อยๆ นี่เป็นสัญญาณที่ชัดเจนว่าตลาดกำลังสะสมพลังงานอย่างมหาศาล เพื่อรอการ break out ไปในทิศทางใดทิศทางหนึ่งในไม่ช้านี้ ตอนนี้ราคายังยืนอยู่เหนือเส้นค่าเฉลี่ย EMA 50 ได้ ซึ่งเป็นสัญญาณที่ดีในระยะสั้นครับ แต่ถ้าดูที่ค่า RSI จะเห็นว่ายังเคลื่อนไหวอยู่บริเวณกึ่งกลางที่ประมาณ 52 สะท้อนว่าโมเมนตัมยังไม่เอ็นเอียงไปฝ่ายกระทิง หรือฝ่ายหมีอย่างชัดเจน จุดตัดสินชี้ขาดอยู่ตรงนี้ครับ แนวต้านสำคัญอยู่ที่บริเวณ 3,366 ดอลลาร์ ถ้าทองคำสามารถรวบรวมพลังทะลุผ่านด้านนี้ไปได้ เราอาจจะได้เห็นการพุ่งขึ้นไปต่ออย่างสวยงาม แต่ในทางตรงกันข้าม ถ้าพลังงานที่สะสมไว้เลือกที่จะระเบิดลงด้านล่าง หลุดกรอบสามเหลี่ยมลงมา แนวรับแรกที่ต้องจับตาคือ 3,294 ดอลลาร์ครับ และถ้าแนวนี้เอาไม่อยู่ ด้านต่อไปที่แข็งแกร่งเลยคือ 3,294 ดอลลาร์ครับ พูดง่ายๆก็คือ ตอนนี้ทองคำกำลังอยู่ในช่วงวัดใจครับกำลังรอเลือกทางว่าจะทะยานขึ้นฟ้า หรือว่าจะขอพักตัวลงมาก่อน โดยสรุปนะครับ ปัจจัยพื้นฐานตอนนี้เหมือนการชักเขย่อกันอยู่ ระหว่างค่าเงินดอลลาร์ที่แข็งแกร่ง กับความเสี่ยงด้านภูมิรัฐศาสตร์ แถมด้วยตลาดสหรัฐที่ปิดทำการทำให้สภาพคล่องน้อยลงด้วย ส่วนทางเทคนิคก็ชัดเจนว่ากำลังรอการ break out ออกจากกรอบสามเหลี่ยม นี่เป็นช่วงเวลาที่นักลงทุนต้องจับตาดูอย่างใกล้ชิดเลยครับ เพราะการทะลุแนวต้านหรือการหลุดแนวรับ จะเป็นสัญญาณสำคัญที่กำหนดทิศทางของทองคำในระยะต่อไปครับ วันนี้หมดเวลาแล้ว ขอบคุณสำหรับการติดตาม Sam Sees Gold แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีครับ